ดนี้สีสมพรปรานมก่อนขึ้นวันทา วารูปาทยาบวรธานาปูชนี พระเทพสิทธาจารย์นามไพศาลพุทธพองศรี เนคขมมาบารมีปราดเมธี สุปรีชา เมตตาธรรมล้ำเลิศดังแก้วเกิดในศาสนา เทราเมืองมหา สารคามงามเรื่องรอง สาธุบุญคุณหลวงพ่อ โนบน้ำยอขึ้นสนอง กราบสมมา บูชาครองมวลสิทธิปองน้อมสการเล่ามวลสิทธิปองน้อมสการ สิริบวรสวัสดิพรลำยิงย่อนอมพร้อมมิงเอกทรงองค์เทราพระเสริมทรงให้ใส่ห้องเหลื่อมศาสนาสถิตสถานวัฒนานาเมืองมหาสารคามวัดมหาชัยพระอารามงามเด่นสีเครื่องกำบารมีของชนปรีดีเกษมสารแค่ปกยำอุดมธรรมเนินนานพระพุทธศาสนาการพระคุณทาน เดื มทวี งามยิ่งด้วยวัดสาการสมวุฒิยานคำคูณทูลวินัย ปัญญาพิสารเดชบุญสมภารกว้างไกลปริยัติเด่นในคณะอาทร แก้วบวรลำทรงองค์คุณงอกงามนามบุญวิสิตปุญบันดาลองค์ราชาเทิดไทยไพศาลถวายเทพสิทธาจารย์เหลืองลำของปี สังสมบุญเพิ่มพูนบารมีสถิตขาควรที่ทวีมงคลครอง พรหมวิหารงามธรรมสาธานำพาดำเนินพระพุทธวัดพระพุทธมนต์จำเลินหลวงพ่อเจ้าคุณก้าวเดินควรเสินสมที มัชฌิมาบรบวนมวลมีปฏิภาณวาทีวัจีงามมิ่งขจรวัดของตนช่างนาอ่อนสอนพุทธศาสนีก่อนชนะชมสมยิ่ง โสภณาว่างามพร้อมสิ่งสัพพวุฒิวิสุทธิจริงเทระธรรมนำศรัทธา ดวงแก้วอันสุนทรขวัญนาครน้อมมโนโมทนา ถวายคำพรสมศักดิ์อาคาถาสวัสดิภาจินดาสุสกาไมตรี อายุยิ่งยืนยงควรที่เทียราคาบรรดามีสุขวิมลดลนิรันดร์เป็นธงชัยแห่งอารหันเจียรการนั้นชันวันนางามของสี ให้ปวงข้าตนเกิงบารมีจงเจริญเกินร้อยปีนักษัตริย์วัดเดิม น้อมบูชาเทระคุณอดุลการนามเทพพิทาจารย์สุวิธานเมธี ทรงธรรมมังคลาสมมุนีดุจดังเพชรรุตีนพรัตน์อัฐการเทศนาปริยัติปฏิภาณวิชาชาญวิมลญาณจำรูนบวรสวัสดิ์พิพัฒน์เพิ่มพูนเป็นเนื้อนาบุญสารคามนำศรัทธา แก่ดำบอนกำเนิดเกิดการหินเมืองบ้านโกเข้าเดิมดา ได้ร่มทำแรกผนวดบวชมาพระคุณนำพาสาธุชนพ้นทวี ดาวดึงแก่ดำบารมีปัจฉิมทัศน์ทัทีเมืองเลยวัฒนา น้องลมก็เคยจำพรรษาและวัดบูราพาบ้านน้องบัวตั้งสี มหาชัยอารามนามสมพวงนิยมสมซื่นรื่นลือไทย พัฒนาอาวาสปาดอุไร หุ่งเฮืองใดใสสุขทุกสถานรองธรรมของตนบริวารประดุจดังสายทานสายธรรมนำใจ นิรทุกข์ยืนสุขผ่องอำไพยินปรากฏไกลเกินล้นพ้นประมาณมหาจุฬามจรสารคามสมบูรณ์ตามนาวลาองค์กรสร้างคนสร้างปัญญาสถาพรในบวรพุทธธรรมนำวิธี ด้วยเดชบุญพูนข้าบารมีโดยพระคุณเป็นที่หลากยังตั้งชัย จำเริญงามชอบตามธรรมวินัยย้อนองค์หลวงพ่อใหญ่ปวงขีดน้อมบูชาปวงข้าสมซื่นยืนโยโมทนาสิบนิ้ววันทาต่างบุภามาลี เปรมปรีเกษมสารบานหาไทยรวมใจใสงามบูชาองค์เทราผู้ทรงคุณบุญทวีดังห่มโพสีโพทองปองไผ่ห่มหลวงพ่อใหญ่กังเด่นเย็นนานนับว่าบุญลูกหลานได้ตนเพิ่งบารมีหอมว่าบัดนี้เลิกดีถีมงคุณจัตุพิษวิบูลผัวเฮน้อมบรรทนา เทพดาอินพรหมประนมกรยิ่งอมรโสพลดลบันดาลจงอาภิบาลปกป้องป้องคนนำเอื้อเกื้อหนุนพระเดชพระคุณพูนทวีอายุวันนะสุขะงามพองสีหมู่มวลศิษสามาคีถวายน้อมทรงพร บุญหนุนนำให้ต่อเติมไว้ส่งเสริมความดีนบคุณพึ่งบารมีใต้ร่มอารีหลวงพ่อ ปกเกล้า อบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขล้นพ้นเหลือชาวเฮาพระคุณหลวงพ่อสถิตเนาแนบในใจเรา เหล่ามวลสิทธินาน บุญทานบุญศีลบุญสร้างบุญทานบุญศีลบุญสร้างบุญภาวนาคำสู้ยุงซอยบารมีเจ้าคุณหลวงพ่อน้อยนำกลุ่มเหลื่อมลูกหลานพระเทพสิทธาจารย์ราชทินนามเด่นโปกยังกังเย็นพระคุณทาน พระคุณ ทานเออ